สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาหัดใช้ SvelteKit กันครับ SvelteKit ยังไม่ออกเวอร์ชันหนึ่งนะแต่ว่าใกล้แล้ว แล้วก็มีเขาเรียก break change นะ major change ทำให้ผมต้องมาทำวิดีโอใหม่ แต่ว่าหลังจากนี้คิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนมากแล้ว แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนี้ถือเป็นสิ่งที่ดี มันทำให้เขียนง่ายขึ้นมากด้วย แล้วก็ค่อนข้างเคลียร์และเข้าใจ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนะเดี๋ยวอันนึงที่ผมอยากจะนำเสนอก่อนคือเรื่อง performance นะ ตัว performance ของ Svelte SvelteKit มันถือว่าค่อนข้างดีนะ นอกจากเขียนง่ายแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงใช้ Lighthouse ว่าผมจะ Lighthouse Mode เป็น Desktop ในการวัด ตัวนี้เป็นของ Svelte แปดสิบแปด นะ SvelteKit หนึ่งร้อย ถ้าเทียบกับ Vue ล่ะ Vue เป็น หนึ่งร้อย เหมือนกันนะบนโหมด Desktop นี้ Nuxt.js นี่ก็เหมือน Vue เวอร์ชันเอ่อ Server Side ได้ด้วย แต่เพิ่นหน้าเว็บเนี่ย มันมีอะไรก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กขยับเยอะหน่อย performance อาจจะไม่ได้ดีนะเพราะว่าการวัดแบบนี้ถือว่าไม่ค่อยอะไรอะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะบางหน้าเว็บอาจจะมีอะไรนู่นนี่เท่าไหร่ ลองมาดู Svelte ฮะ Svelte มันยังมีเขียนสคริปต์ออกโปรแกรมได้ SvelteKit นี่โล่งๆนะไม่ได้มีอะไร มันก็จะโหลดเร็วหรือทำอะไรได้เร็วกว่านะฮะ แล้วก็ Nuxt นี่มีอะไรขยับได้ มันก็เลยดูช้านะฮะ แต่มาดูตัวนี้ React หน้า React นี่ก็มีเหมือนคล้ายๆตัว SvelteKit เอ้ Svelte เฉยๆมีเขียนโปรแกรมอะไรตรงนี้ได้ ก็จะทำให้ performance drop ลงไปหน่อยนะ แล้วก็ drop ไปเยอะเหลือ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาดู Next.js Next.js ก็หน้าค่อนข้าง clean เปล่าๆไม่ค่อยมีอะไร แต่ก็ทำคะแนนได้ถือว่าดีฮะเนี่ยจะเห็นว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ performance เลยฮะตัว Next.js เดี๋ยวเรามาดูตัวเอ่อ Angular Angular เนี่ยเอ่อ performance สำหรับ desktop แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่ามันก็ drop ลงไปเยอะอยู่ ทั้งที่หน้าก็จะมีเมนูนี้กุ๊กกิ๊กหน่อยขึ้นมาได้ แล้วก็ไม่ได้น่าจะอะไรมากมาย เดี๋ยวมาดูตัววัดอื่นนอกจากเอ่อ Lighthouse นะ Lighthouse เนี่ยมันเป็นใน Chrome Developer Tool แต่ว่าตัวนี้ผ่านเว็บเราลิงก์ใส่ของ PageSpeed ดู Svelte ฮะ เวอร์ชัน Mobile เนี่ยจะเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น Desktop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นของเอ่อ SvelteKit Mobile เก้าสิบเก้า Desktop หนึ่งร้อย นะฮะตัวอะไรอะ Vue เก้าสิบแปด Mobile Desktop เก้าสิบเจ็ด ถ้าเป็น Nuxt.js อ่า Mobile เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแย่กว่า Desktop ถ้า Desktop แปดสิบเก้า จะเป็นแนวโน้มก็ใกล้ๆกันนะจะเมื่อเทียบกับตัว Lighthouse นะครับดู React Mobile หกสิบสาม Desktop เจ็ดสิบเก้า ถ้าตัวเอ่ออะไรอะ Next.js นะฮะ ก็ Desktop ร้อย ก็ถือว่าดี แต่ว่าพอ mobile ก็ drop ลงมาหน่อย แต่มาดู Angular Angular นี่ drop ไปเยอะ mobile เลย สี่สิบสอง ถ้า Desktop ก็ เจ็ดสิบหก นะจะเห็นว่า performance เนี่ยมันมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าถ้าเราดู ก็เอ่อมันเป็นอันนึงที่เราจะมาดูว่าเราควรเลือก framework ตัวนี้ไหมนะฮะ นอกเหนือจากประสิทธิภาพนะครับ ก็ยังมีเรื่องความง่ายในการเรียนรู้ว่าตัว Svelte ถือว่าเรียนรู้ได้ง่ายกว่าตัว framework ตัวอื่น แล้วพอมันกลายเป็น SvelteKit นะครับ เราก็จะมีส่วนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ด้วย ถือว่าครบวงจรนะมีทั้งฝั่ง Front End แล้วก็ Back End นะครับ อันนี้ก็คือสรุปโดยรวมที่ดู ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เราจะเขียนโปรแกรมด้วย SvelteKit ยังไงนะครับ